Art Box กล่องนี้มีอะไร อยู่รายการ Art Box ก็ต้องอย่านิ่งดูดายมีอ้าวมากันแล้วเหรอครับเนี่ยสวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร จะอยู่ในรายการ Art Box กับพี่อาร์มหรืออยู่บ้านก็ต้องอย่าลืมช่วยที่บ้าน เก็บข้าวเก็บของ โดยเฉพาะอุปกรณ์ศิลปะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกันด้วยนะครับ จะได้เวลาจะใช้หยิบมาได้สบายสบายหาเจอง่าย ๆ กันด้วยแหละครับแต่ถ้าหากว่าตอนนี้อุปกรณ์พร้อมกันแล้ว แต่ว่ารอไอเดียสนุกๆอยู่แล้วก็ไม่รอช้าครับ ได้เวลาช่วยพี่อาร์มคิดกันแล้ว รู้ไหมอะไรเอ่ย รู้ไหมอะไรเอ่ย ได้เวลาทายกันต่อแล้วล่ะครับว่า นี่คือภาพอะไร เห็นชิ้นส่วนแรกทายกันถูกหรือเปล่าครับ ถ้ายังแล้วก็มาดูชิ้นส่วนที่2กัน น้องๆกำลังคิดเหมือนที่พี่อาร์มคิดหรือเปล่าครับ ดูท่าจะไม่ใช่แค่ภาพของสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่เหมือนอยู่ในบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง แต่ถ้ายังไม่มั่นใจแล้วก็มาดูชิ้นส่วนที่3กันครับ โอ้โห ชัดเลยใช่ไหมล่ะครับ เป็นขนมหวานวางอยู่ด้วยกันเป็นชั้นๆ และภาพสุดท้าย รู้ไหม ขนมอะไรเอ่ย ขนมเค้ก ว้าว วันเกิดใครกันนะครับเนี่ย <laughs> ภาพที่2ครับ เริ่มกันที่ชิ้นส่วนแรก ทายกันถูกหรือเปล่าครับว่านี่คืออะไร ถ้าถามพี่อาร์มนะครับ ยังทายไม่ถูกเลยครับ งั้นมาดูกันที่ชิ้นส่วนที่2กันครับ โอ้โห เห็นชัดขึ้นมาอีกเล็กน้อย กว้างขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่ก็ยังทายไม่ถูกอยู่ดีครับว่าสิ่งนี้คืออะไร ชิ้นส่วนต่อมา ดูถ้าน้องๆหลายคนน่าจะเริ่มทายกันถูกแล้วล่ะครับ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไร เป็นขนมหวานประเภทไหน มาดูชิ้นส่วนสุดท้ายกันครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย ครับเค้กบลูเบอร์รี่ โอ้โห ดูท่าหวานอร่อยน่ากินเลยนะครับเนี่ย เก่งมากเลยครับ ตอบถูกแบบนี้รับไปคะแนนเต็มๆ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลาเปิดกล่องกันต่อแล้วล่ะครับ เอ๊ะน้องๆลุ้นเหมือนพี่อาร์มหรือเปล่าครับว่าอะไรอยู่ในกล่องมาเลยทัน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 ชะดานชะดาน <laughs> รูปพี่อาร์มนี่นะ แล้วทำไมมาครึ่งเดียวล่ะครับโถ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  จบกันแบบนี้เขาเรียกหล่อครึ่งเดียวใช่ไหมล่ะครับแม่ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นจะหล่อครึ่งเดียวได้ยังไงล่ะครับรูปเนี่ยมีแค่ครึ่งเดียวเองเอ๊ะหรือว่าวันนี้เจ้ากล่องของเราอยากให้พี่อาร์มใช้ไอเดียและฝีมือในการวาดภาพเติมต่อหน้าตาและรูปร่างตัวเองถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็ได้เวลาสนุกกันแล้วเลยครับมาเลยปากกาเมจิกแล้วก็สีระบายกันครับ เริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยพี่อาร์มก็ต้องมานั่งจินตนาการครับว่าหน้าตาพี่อาร์มอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้พี่อาร์มจะใช้เป็นปากกาสีดำนะครับจะมี2ขนาดครับหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่เพื่อที่จะเติมในส่วนของรายละเอียดต่างๆให้เหมือนที่สุดนะครับเริ่มกันที่ส่วนของตัวหน้าตาก่อนเลยครับก่อนอื่นก็ต้องมีจมูกเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่จากนั้นก็มีดวงตาครับ ดวงตาพี่อาร์มขอเป็นแบบการ์ตูนซะหน่อยก็แล้วกันนะครับมีคิ้วด้วย ปั๊บแล้วก็ปาก ตามมาด้วยหน้านะครับ ส่วนทรงผมก็ไม่ต้องธรรมดาเลยครับนี่เลยจากนั้นก็มีคอลงมาแบบนี้ครับลากเส้นต่อลงมาครับเป็นส่วนของตัวเสื้อ ฝั่งนี้ก็จะมีปกเสื้อใช่ไหมครับ แล้วก็น่าจะมีปลายของเสื้อฝั่งนี้ครับ ด้านในก็ใส่เป็นเสื้อยืดเอาไว้ อ้าว แล้วก็มือล่ะครับทำอะไรอยู่ดีนะเอ๊ะถ้ามือนี้ทำแบบนี้ อีกมือนึงก็ แบบเดียวกันดีไหมครับ ดีเลยลุย ก็จะมีส่วนของตัวนิ้วโป้งแบบนี้แล้วก็นิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้ครับ ส่วนอื่นเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเริ่มกันที่การตัดเส้นให้ดูหนาสักหน่อยครับจะได้ดูเท่มากยิ่งขึ้นพี่อาร์มจะตัดเฉพาะส่วนของตัวขอบเท่านั้นนะครับให้มันดูเข้มขึ้น จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเราก็ลองเติมลวดลายต่างๆให้มันดูสนุกมากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นเติมรูปดาวลงไปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงสีกันนะครับเติมพระจันทร์ครับ ตามมาด้วย แว่นตา คือวาดอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลยครับเติมลงไปได้เลย จากนั้นก็แค่เติมสีนะครับในส่วนที่เราต้องการจะเติมครับไม่จำเป็นต้องเติมให้หมดนะครับน้องๆครับยกตัวอย่างเช่นถ้าพยายามจะเติมสีนะครับสีชมพูลงไปนะครับเราก็เติมลงไปแบบนี้ ซึ่งน้องๆอาจจะใช้เป็นสีเดียวหรือหลายสีก็ได้เหมือนกันนะครับ ระบายสีดวงจันทร์สักหน่อยหนึ่งครับ ระบายสีดาว เจ้าหนอน หุ่นยนต์ แล้วก็เติมเส้นสีต่างๆอีกเล็กน้อย เรียบร้อยแล้วครับเอาล่ะมาดูสิครับว่าจากรูปพี่อาร์มที่หล่อครึ่งเดียวจะกลายเป็นนี่ เขาเรียกว่าหล่อเต็มตัวครับเฮ้ย อย่าหัวเราะกันสิครับเนี่ยเขินเลยเอาเป็นว่าใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ว่างๆถ่ายรูปส่งมาอวดพี่อาร์มกันบ้างนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่างานศิลปะชิ้นนี้ไม่ยากเลยครับอาจจะต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ปริ้นรูปภาพของตัวเราเองแต่ว่าปริ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะครับส่วนที่เหลือเราก็มาเติมกันต่อครับเติมให้สวยงามแล้วก็ถ่ายมาอวดกันบ้างผ่านทาง facebook.com/artboxtv กันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Artbox กล่องนี้มีอะไรทาง ALTV ช่องหมายเลข 4 ทีวีเรียนสนุกกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย